แม่ส right. 네่งค่ะแม่ส่งพี่ๆน้องๆพวปันแห้งข้าวใส่มะหอมโกโก้โกโคนโกติโกตังตะมอตังแสงกันเนาะบ่ได้เป็นวันที่26เดือนธันวาคมปี2021ค่ะในตอนนี้ดิ่อนพี่ๆน้องๆเฮาขากวาดด้วยงาวไรอเมริกันแลแ่อีกนึงว่าจกหนังไหนน่คะนะเมื่อเลียวขาวงางาอเมริกันแลแ่ก็เลยว่ามาแห้งไว้น่ค่ะเนาะเฮาคามาถอมได้องนค่ะอเมริกันปิกอึดกุกาตั้งขายคอมพานีแ่5อัน ย้อนมีลองเต็กเด้งใจกินแห้งหลายเน่ค่ะเมื่อวันที่เ4้าีเหลือัทวนโมปีสองหงเ้าเออเมริกันปิกอึดกุ่นกล้าตั้งขายคอมพานีแค่์ฮาอันอันมีข่าวออกแลถูกกล่าวเนว่าเด็กเด้งปีกินแห้งกันอันมีในปืนตีชินจ้างในจังเมืองแคนันววาจางไหนเฮื่อนหอข่าวอเมริกันเลยปืนเผาลาดกว่าว่าลงปองจึงแค่ปันคว้างคอมพานีอันมีในปืนตี ชินจางในจังเมืองแขนันเต็กใจกินแห้งก้นมุสลิมอุยกูแหล่ต่างเจ้าเคยอ,อ่อนเจอในวันไะอคอมปานีอันถูกอเมริกันปิกอืดกุ่นกาตั้งขายหามเขาเมืองอเมริกันนั่นเนี่ยก็เดเป็นคอมปานีอันเฮ็ดออกมันจังหนังแห้งไฟฟ้าเทคโนโลยีและการก่อสร้างเจอในว่าจังหนังไนะนอกเรเซนนั่นก็เนะค่ะอยู่ที่คอมปานีอันเป็นพอลิซิคอน กอเนี่ยค่ะเนาะย้อนมีลองใจกินแห้งลุกอวนแลเด็กเด้งใจกินแห้งก้นอยู่ในซีอเมริกันยังเลยเพิ่มเทมใส่ป้านในเส้นสายไม้อันปิกอึดนั่นกว่าอยู่ในคะ่ะออเกี่ยวกับเลยลองอเมริกรันเฮดสร้างตอคอมพานีเคเจอร์เนซีผู้คานปากห้องการฝ่ายนอกเมืองเมืองแข่แต่ตอบลาติสอขาวว่าอยู่ที่หลวงปองจึงแข่เขาซีเตียจ้อยเกตแคนส่วนไลคอมพานีแค่ เจ้าถูกอเมริกันปีกอึดกว่าจมหนังตั้งโหลขาวนั่นอยู่ว่าไนะเมื่อซึ่นในค่ะเฮิร์นหอขาวอเมริกันย่งรัดเปิลเผาป้าวาดีปังกุม้มเจีดจึงเมืองคเนาะจีเจดอันจัดเฮ็ดกว่า เมอป้อนมาอําเภองสังนันกออยู่ที่อเมริกาซีในโลงไล่มือตกลงงว้จอมเยวะเตเกียดเคลองเตกถตงใจกินแห้งหลายก็ในหลุมฟาโกตีโคมป้าปืนตีชินจางในเมืองแขนันวาจังไหนอ๋อค่ะคอมลอนแอเนก็เลปุงเอียมาดิห้องการข่าวได้ฟรีดอมออกไว้ววาจังไหนคะ่ะอ๋อค่ะลูกดีในเสียวลนอกําในข้าวกเทอันพี่น้องข,ข่าวกวาดโดยเงาไล่ลงคอมพนีเฟซบุ๊กอีกนึงหนึ่งเลยค่ะนะ เมรีวเหนี่ยค่ะนะพี่นอ้องเฮาคาที่อันอยู่ไว้ดีตีในเมืองใต้ตีในเมืองหฮมตุ๋มในใจเฟซบุ๊กกันแล้วค่ะจองยังตึกเลยใจวีพีอยู่นะค่ะจองยังตึกเลยใจวีพพีอยู่ค่ะเฮ้ยเนาะมันจังหลังพี่นอ้องค่ะมันก็ไดทถามใส่หมวกหอมเขารู้ใจจังเหรอเนี่ยค่ะเขาขได้ก็เตือนใจไว้วีพีนด์เซียคะเนาะ <c oughs> เอคะอ,อค่ะพี่น้องค่ะมันก็ก็ได้ถามว่า VPN ีแอนด์เป็นอีสังเนี่ยมันก็เจ๊งวันขนาดเนาะมันก็ใน ป้อเปิ <t S 1> ้นป้อหอมแค่เปิ้นฮู้ว่าว่าเฮาอยู่ดีเมืองไรเมืองไรเฮาก็ใช้ VPN ว่าเฮาอยู่ดีเมืองนั้นเมืองไหนเนี่ยเฮ็ดจำนั้นก่อนไรให้แน่ๆเนาะออค่าวขาวมาถมด้วยลอง Facebook อีกนึงค่ะ Facebook ถูกกล่าวเนยว่าปันแห้งแล่จอยเปิ้นแพล่หมู่เปิงของเสีซึ่งมานว่านันเมื่อวันที่23เดือนธันวาคมปี2อ2 1ป่นมานั้นสื่อข่าว AP พเลยออกข่าวลองจุ้มตรงนึงสุนเรซุนเป็นก้นค่ะเนาะโกเบลวิทนิสเนาะออกเปิ้น ออกพื้นลิกไล่งานลาดว่าคอมบันีเฟซบุ๊กมีลองปันแห้งและสึบปืนแพรปันโมวาตาของตับซึกมานให้กว่าไลกว้างขวาง,วางอยู่ว่าจังไน่ายจุม่มสุนและสุนเป็นก้นที่จาแน่วา่าไว้เสยนซึกมานยึดอํานาจกว่าเยาวคืนข้าวตั้งหนึ่งเหลือในเลยมีเฟซบุ๊กเพกอันปันแห้งตับซึกมานปืนแพรข่าวปลอมข่าวฟางเสียวและ มีลองแต็มหล็กต่างมีลองแต็มหล็กลลยปั่นแห้งลองเฮ็ดให้จ่าเจอในอยู่สิฝ่ายคอมพานีเฟซบุ๊กเฮ็ดให้ก้นเข้า้วยหันนําและเดกลาขนาไว้อยู่เจ้าในวาจังไงลองเฮ็ดสร้างคอมพานีเฟซบุ๊กเหมือนในในจุมกบเบลวิทวิชนิสจีนเนวาเหมือนกันตั้งอย่าปักเปิงโตเจ้าเก่าก้อยวาจังหนังในเลค่ะ ตาให้ก้นใจตื้อ Facebook บ่ได้เลิกเอานั่งใจเจ้าเก่าเกียกนั่น Company Facebook นคะค่ะเนาะไลใจไว้ Algorithm แน่เนาะอันวาน,นั่นอยู่สิตวัวอย่างมันจนังหาว Facebook ยามเปิ่นแพ้ขาป้อมปันลองอันมีนางยิ่งก่อนนึงถูกเอาแค่พังใจตือ้อเสเปิ่นแพ้ใน Facebook ว่าเป็นก่อจุดเผาคงจากตีตีเจวิ่งหลายตายยา ไผทอบหันเตปั่นเงินสู้1ล้านเปียโคมป้าขาวลองอันวา่ามีจุ้มก่อการให้ IS ในเมืองโคมตุ้มตาเตสานคัดลองสักมญญันยึดอํนาจวันเมืองยาในเสียวแลปนแนอ,อยู่จ้อนั่นก่ฝ่ายคอมานี Facebook อะมีลองห้ามตับและกึดแปดลองเจอนา,นานนะะยว่าหนังไหนเน่ค่ะฝ่ายคอสีซึ่งมันแต่ย้อนหันวา่ามีลิกเียมลาดและ เปินแพสารคาดล้อสึกมันยึดอำนาจเสียมกามีลอ้อใจตือเฟซบุ๊กเสีว่างแผนป้าต่าส้นตุม้มนัง่งเฮเดมีมาปาังในกลางใจต่อขอเสีนสึกมันยึดอำนาจวานเมืองอยู่ในและเลยมีล้อปิกอืดการใจตือเฟซบุ๊กดิในเมืองคมตุม้มมาอยู่กำเนืองนคะค่ะ อยู่ที่จมูสุงเลยสูนเป็นย่างลาดปา้าวะไหวซึกมันยืดอำนาจวานเมืองเยานั้นคอมพนี f เฟซบุ๊กค่ะยามปันความมันวาเตเอาอากองเฟซบุ๊กเพจและอินสตาแกรมอันซึกมันกุ้มกําไว้นั่นออกในการใจตื้อเฟซบุ๊กอยู่เสยตาต่อถึงยามเหลียวเฟซบุ๊กเพจอันปันแห้งตับซึกมันนั่นยังตึกมีอยู่ในค่ะว่าว เป็นจังไหนเนาะวันที่เศร้าองเดินทวนหมเปีดสองเห็นเร้าเใน,น,นฝ่ายตั้งคอมบาิีเฟซบุ๊กก็ออกมารัดกําเหลียววา่าอยู่ดีคอมบนีเขาเสไล่ไปด้วยจอมเงาลายเมืองคมตุม้มคึดๆจําๆไว้อยู่และสังสังว่ามีลิกไล่อันเต็มต่างและอําถูกแมนเจ้าหมายมีเฟซบุ๊กนั่นก็ได้เอาตั้งพิดกว่ากําเหลียวอยู่วา่าจัหนังไหนเนี่ยครั ตาดีกุ้มทิ้งลองเปืนแพรข่าวปลอมและลองก่อการหายทีในเมืองโฮมตุ่มนั้นก็อยู่บบยที่ Global Witness ยังจีจําว่าคอมปานีเฟสบุค๊คอําเฮดห้ถึงดีไลเหมือนกันดั้งลองกุ้มทิ้งดีเมืองฮอ,อนดูลิสละดัง้งเมืองอาซาไบาเจนนเนาะ เอซาไปจินนะคะพอออกซ ah ิงอ่อนคว้างบันคะเนาะนั่นกวยว่าจังหนังไหนเนี่ยค่ะในลีปืนเผาจุ้มโกเบลวิทวิสเนสนั่นยังลาดป้าวา่าคอมบันดีเฟซบุ๊กอัมกุ้มทิ้งไหลลองเจอไหนก็เป็นย้อนเปอรว่าตึกใจตื้อแอลกอริทึมนั่นว่าจังหนังไหนเนี่ยค่ะอ่ออ่อค่ะนี่ก็เป็นเงาไล่เกี่ยวกับเลยลองนอกเมืองเนี่ยค่ะนะ พี่น้องคะข่ับถอมเยาเป็นเว้จังหือพองค่ะก็เกี่ยวก็ไปลองเฟซบุ๊กหน่อยค่ะมือใหม่ๆนั่นเขา่าวก็เลยหันขนาาันงนอก่าเฟซบุ๊กในเดียแปดว่าสวัสดีนนั่นขนาดนาะก้อยกระดอนเธอมือเรยวก็ ตึกมีไว้อยู่ให้นั่นนะคะว,ะาวค่าพีน่นอค่ะที่อันกติดตามด้วยกว็เตหันแมนอยู่หื้นในคานอ่ะในก็เป็นในปอดอ่อนตอนนึินคะนอเอามาอบรัดคขนเปนพี่นอค่ะในค่ะสังว่าปพี่นอค่ะฮับถมเยาวในคอหลายตอนหลายดิม่มแจ้งเร่งหรือสังวามีกว้ามามในคอตองถามมาเอะไรอยู่สังวาพี่นอค่ะมีข้อมูลเพิ่ม,ม,มเติมในก็เพิ่มตถมคาว่าอะไรอยู่ในคเนะยืนจมพี่นอค่ะกูโกติหับถมปันแห้งค่ะยืนให้อยู่เลยกินวาและรอดเพรกันเสกัมในคานอเอาคาเอาไปส่งกูกค่ะ